สตาร์ตกไปได้หลายๆทีมงานเจ้าสัวน้อยในนามครูโจทย์บางลุยขอทีมงานจงโชคดี3 2 1ไป
ที่นี่เลย
อย่าขึ้นมาว่าเนี่ย
ล่างไปล่างไป เบียด
ละละ
เบียดเรียบร้อย
อย่าพึ่งนะ นั่งไปก่อนนั่งไปก่อน ยังไม่ทันถึงเวลา40 48 46ขึ้นเมื่อวานนี่
ค่อยล่างอยู่
โอ้ยไปไกลเลย บ่ไหลดอก เดี๋ยว58นี่
นั่นดำดำควันดำ ควันดำเลย นี่ควันดำเรานี่พ่อเลย พ่อทาง พ่อทาง พ่อทางขึ้นไปอีก พ่อทางขึ้นไปอีก ยังบ่เปิด
โอ้
ยังเล่นข้ออยู่ยังเล่นข้ออยู่ เปิดเรียบร้อย เปิดเรียบร้อย
สูงกว่าเมื่อวาน สูงกว่าเมื่อวาน มันไปไกลมันไปไกล มันไปไกล เอาตะโกนน้ำเลย
เอาของแท้นะครับของแท้ ทำยุ่นของแท้นะครับ ทำยุ่นนะครับ สู้ครับสู้ ทีมงานทำยุ่นนะครับกำลังเข้าฐานนะครับตอนนี้ ในช่วงเวลาที่ รอ เจ้าสัวหน่อยลงมานะครับ
ผ่านไป ขออีก200ได้หรือว่าได้ต้องติดตามเบิ้งพี่น้องเบิ้งนะครับ
ไปไกลน้ำอยู่ตอนนี้ มันน้อยความฐานหลายๆ เอาทางมัน ความฐานไปบางอีกความฐาน
เดี๋ยวรอเวลาทีมงานจับเวลานะครับ
เอ้ยเบา มันหลาย
เจ้าสัวน้อยนะครับ ที่ลี่เลยนะครับสำหรับ การขึ้นของบางนี้นะครับ
เบาลงไหม
ตอนนี้ทำยุ่นกำลังขึ้นฐานนะครับ ไฟไปทางแดดนะครับต้องขออภัยเลย ล้มเข่าแดดนะครับ ล้มเข่าแดด โอ้ไฟเข่าแดดนะครับแต่ขออภัยพี่น้องดีๆนะครับ
ความฐานหลายๆ ไปกับไปทางนี้310 วิผ่านไป ไปมาก60ไปมาก ดูดิ
20 60เป็นวะ
โอ้ยนี่เขามัน30เลยนี่เขา
เกินแล้ว
กินกับยาวกินอย่างเดียว
เบาดีเบาดี โอ้ผู้เดผู้เดผู้เดเห็นบังไฟเสือไอ้พุ่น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  นี่ เขาซ้อมนะครับเขาซ้อมแล้ว เอ๊ะ อย่าบังผมอย่าบังผม โอ้ รับไปแล้วรับ
60ผ่านแล้ว60ผ่านแล้ว
รับ เขาแท้ ตึง368นะครับพี่น้องครับสำหรับ ทีมงานเจ้าสัวน้อยนะครับสั่งรอยยิ้มให้พี่ให้น้อง ทวนหน้าทวนตานะครับสุดยอดอีนะครับเจ้าสัวน้อย สุดยอดอีนะครับ เชิญชมสร้าง นะครับหลังจากเมื่อวานนี้ บอ ประสบผลสำเร็จนะครับมือนี้แก้ตัวได้นะครับ เจ้าสัวน้อยสุดยอดอีหลีนะครับสวัสดีครับ